สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พ่อบ้านทำอาหารจ้ะ ทำอะไรวันนี้อันเด
Yes, Jay?
What you doing?
It's called short rib of beef.
เดี๋ยวจอยให้ดูจ้ะพ่อบ้านจ้ะทำอาหาร อันนี้เนื้อวัวจ้ะ
The gravy is beef stock
Beef stock.
with um, a glass of red wine
อืม
and a, a stock pot.
One glass of red wine ไอ้ไวน์แดงหนึ่งแก้วจ้ะ แล้วก็ไอ้สต๊อกน่ะจ้ะ เอาให้เขาดูหน่อย
Yeah, there's one of those in it already.
เนี่ย อันที่ใส่นี้ไปจะสต๊อกก็เหมือนกับ
So then we uh,
น้ำน้ำซุปที่เข้มข้นนะจ๊ะเพื่อนๆนะ แล้วก็จะมีซีไอเนี่ย เกลือจ้ะ เกลือทะเล สวัสดีครับยัง อันดี้
Swandy cup.
<laughs> แฟนจอยนะหนุ่มได้ยินไหมเพื่อนๆเอ้ยเนี่ยจ้ะเขาทำอาหาร You have a potato?
Uh, no potatoes here, no. We're just having.
Just have like that.
We're going to have that with uh, loads of mixed vegetables.
Okay.
Yeah.
Roast or boil?
Uh, boiled.
Boil. ต้มผักต้มจ้ะ อบเนื้อกับผักต้ม ไม่มีมันฝรั่งจ้ะวันนี้ที่แอนดี้บอก เขาก็จะทำอาหารทุกวันอาทิตย์ของเขาเลยจ้ะ แต่จอยก็ไม่ได้ถ่ายนะ บางทีเขาทำแบบพวก slow cook กันจ้ะ เอาเข้าไป ในเตาอบ How long you have to do like that in oven?
Uh, five hours.
Five hour.
Yeah.
อาหารฝรั่งนี่โหเพื่อนๆได้นานได้กินนะจ้ะเหลืออีกห้าชั่วโมงกว่าจะได้กินกว่าจะต้มผักอีก ยาวไกลจ้ะ ดูผักจอยหลังบ้านดีกว่าจ้ะเพื่อนๆเสียงนก นี่ผักสลัดเริ่มงามแล้วจ้ะนะนี่ผักสลัด พวกดอกมงดอกไม้จ้ะ ในคะน้าจอยโตมากแล้วเห็นไหมเพื่อนๆถูกน้ำฝนอะจอยจะให้ต้นเขาอวบจ้ะนี่อันนี้ผักคะน้าจ้ะ แล้วก็อันนั้นก็ผักคะน้าจ้ะจอยไม่ไม่แยกนะเพื่อนๆนะปล่อยเป็นอย่างนี้เลยจ้ะนะปล่อยให้เขาขึ้นแบบอัดอัดกันอย่างนี้เลยจ้ะอันนี้ก็ผักชีจ้ะนะปลูกในนี้ เพราะว่าบางทีไม่มีไม่มีเวลาไปสวนนะเพื่อนๆก็เด็ดตรงนี้กินแทนก่อนจ้ะนะนี่ดูนึกว่าเพี้ยนู่นอีกกระถางหนึ่งจ้ะอันนี้ก็ผักสลัด อันนี้ดอกไม้เพื่อนๆ มันดอกมันไม้มันปลิวมาร่วงใส่จ้ะ ดอกไอ้นั่นแหละ ดอกดอกโบตันนั่นแหละคะน้าเหมือนกันจ้ะ แล้วก็ผักชีผักรวมจ้ะนะ เอาถังขยะที่ไม่ใช้แล้วอะนะ เอามาไอ้นี่จ้ะ เอามาใส่ดินซื้อดินมาใส่แล้วก็ปลูกจ้ะ ปลูกผักไว้กินเนาะ สะระแหน่ตัดไปก็ ยังไม่แตกจ้ะก็ประมาณนี้อยู่เลย นี่ ประมาณนี้ ก็ผักแพรวก็กำลังฟื้นตัวขึ้นมาจ้ะนี่ผักแพรวจ้ะนะ ไม่ตายจ้ะ อันนี้ก็ ดอกโบตันพันธุ์สีแดงจ้ะพันธุ์ดอกสีแดง ก็เริ่มตุมๆแล้วจ้ะนี่ออกดอกตุมๆ อันนี้ก็คือ ไอ้นี่จ้ะ แอปเปิลจ้ะเห็นดอกเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเขาจะติดทุกลูกนะ ไม่ใช่ว่าเขาจะติดทุกใบนะไอ้ทุกใบทุกดอกเพื่อนๆ เพราะว่า เขาจะเลือกว่าไอ้ลูกไหนที่แข็งแรงก็จะอยู่จ้ะแล้วมันก็จะร่วงมันมีสิทธิ์ที่จะร่วงอยู่นะเพื่อนๆนะ อย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าดอกเยอะ แบบนี้แล้วก็จะติดลูกทุกลูกไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นจ้ะนะมันมันมีสิทธิ์ร่วงอยู่จ้ะนะ อย่างมากก็เหลือประมาณสี่ห้าลูกอะ อันนี้ไอ้นี่จ้ะสตรอเบอรี่จ้ะสตรอเบอรี่ป่า รสชาติก็จะออกหวานๆเปรี้ยวๆอร่อยอยู่จ้ะนะ อันนี้สตรอเบอรี่พัน พันสีแดงใหญ่จ้ะอันนี้ ดอกเขา ติดดอกแล้วจ้ะ นี่ ดอกไม้ก็เริ่ม เหี่ยวเฉาตามกาลเวลาจ้ะ ดอกอันนี้จะสวยมากเพื่อนๆ ความรู้สึกจอยทำให้คิดถึงดอกไอ้เฟื่องฟ้าบ้านเราอะนะ อันนี้ ก็ดอกไว้ล่อผึ้งจ้ะนี่ ดอกดอกไอ้เนี่ยจ้ะเอาไว้ล่อผึ้งเห็นไหมมันมีรูปผึ้งอยู่ไว้ล่อผึ้งเนาะ ดอกไม้อันนี้ก็ ธรรมดาเลยจ้ะนี่อย่างเงี้ย ธรรมดานะแอปเปิลจอยพันเนี้ยจ้ะ แต่พรุมนี่ก็ รู้สึกเยอะอยู่เพื่อนลูกๆเขาสิ แต่มันก็ยังมีสิทธิ์ร่วงอยู่นะเพื่อนๆนะเนี่ยลูกเขาติดลูก แต่ก็ยังมีสิทธิ์ร่วงอยู่จ้ะนะไม่ใช่ว่าติดลูกแบบนี้ปุ๊บ ติดลูกแบบนี้แล้วจะไม่ร่วงร่วงยังมีสิทธิ์ร่วงอยู่จ้ะนะ น้องแอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออกมาข้างนอกหน่อยลูกมืดมากเลยอยู่ข้างในอ่ะ
ไม่ชิมนะ
อยู่กินทูน่าสวัสดีค่ะใหม่สิลูก
สวัสดีค่ะ
อ๋อน้องแอนน้องแอนไปออกกำลังกายจ้ะเดี๋ยวนี้ นี่ อันนี้ก็สตรอเบอรี่จ้ะ อันนี้ก็โบตันจ้ะอันนี้สีชมพูสวยอยู่จ้ะ
Sponsored by Prince Tuna Chunks.
อืมน้องแอนเขาใส่อย่างเงี้ยเขาไปออกกำลังกายนะลูกนะ You go to fitness
Yeah.
บิวไปทำให้มีกล้ามเนื้อจ้ะ
Weightlifting.
อือฮึ กินทูน่าจ้ะ
Plenty of protein.
จ้ะ นางก็อาหารเช้าจ้ะนะ ทูน่า เนี่ยจะจอยก็นั่งเงี้ย ตอนนี้ใครมาเอ็น มีการเอ็นด้วยนะเนี่ย อืม นี่นั่งเอ็นอย่างนี้จ้ะ โต๊ะจ้ะ ไว้นั่งช่วงหน้าร้อน ก็มีร่ม วันนี้ก็อากาศก็รู้ดูแบบ ไม่หนาวอะเพื่อนๆแต่จอยก็ใส่เสื้อกันหนาวซะแบบ ปิดคอเลยเนาะ อากาศก็โอเคจ้ะวันเนี้ยขนมอันนี้มาจ้ะนะ อร่อยมากเลยจอยเก็บเอาไว้ให้เพื่อนจอยด้วยจ้ะไว้ให้น้องมัน เพราะว่าอันที่ไอ้น้องซื้อมาให้จอยเพื่อนๆมันก็อร่อยอยู่ แต่ว่ากินแล้วติดคอมากเลยเพื่อนติดคอหูกระหายน้ำมากเลย กินแล้วติดคอดื่มน้ำอึกอึกอึกเลย แต่อันเนี้ยกรอบอยู่ มันก็ขนมผิงอะเนี่ย กินกินเข้าไปแล้วฟันหักเลยเพื่อน คือความกรอบอะ อืม อืม <laughs> แดด อืม ซดน้ำเอิกๆเลย แดดร้อนจ้ะตอนเนี้ย เนี่ย ต้นดอกอันเนี้ยจะสวยนะเพื่อนๆนะ ดอกเนี้ยจะสวย ที่ที่แรกจอยก็ใส่ในกระถางแบบเป็นอย่างนี้แหละจ้ะห้อยเนาะห้อยเขาแขวนแถวเนี้ยทีเนี้ยจอยเอากระถางกระถางที่ห้อยแบบเนี้ยเอาไปใส่สตรอเบอรี่หมดละ เนี่ย แบบเนี้ย เมื่อ เมื่อก่อนเนี่ยจอยเอาไปใส่นี่จ้ะ เมื่อก่อนจอยใส่พวกหน่อไม้เนาะห้อยตอนนี้ดอกไม้เอาลงกระถางตรงนั้นเลย เอาอันนี้ใส่แทนจ้ะสตรอเบอรี่ป่าใส่แทน อันนี้เดี๋ยวก็ได้กินจ้ะนะ อันนี้ได้กินไม่พออันนี้ด้วย ตรงนี้จ้ะ จอยจะยกไอ้นี่ จะว่าจะยกไอ้นั่นมาตั้งตรงนี้มันก็ดูเกะกะเพื่อนๆนะ เอาอันนี้ตั้งออก กำลังกำลังคิดว่าจะย้ายอันนั้นมาใส่ตรงนี้แล้วเอานี้ไปไว้ตรงนั้นหรือเปล่า ไม่แล้วจ้ะไม่ย้ายละ นั่งกินกาแฟดีกว่าจ้ะมานั่งกินไอ้นี่ดีกว่า กินขนม น่าจะจอยก็ฝากช่องของเพื่อนจอยด้วยเด้อเพื่อนๆเด้อ ฝากช่อง เพื่อนน้องหน่อยจ้ะนะ เขาชื่อน้อง นางก็เป็นคนที่แบบพูดไม่เก่ง นางเป็นคนพูดไม่เก่ง เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดจ้ะนะ แต่นางเป็นคนตลกถามว่าเป็นคนตลกไหม เป็นคนตลกจ้ะ ถึงคบกับจอยได้ น้องนี่รู้จักกับจอยมาประมาณ ลูกน้องจะสิบสี่ปีแล้วเพื่อนๆ รู้จักกันตั้งแต่นางยังไม่คลอดลูกอะจ้ะนะ รู้จักคือว่า อดีตแม่ย่าของของของน้องอะเขามาตัดผมที่ร้านน้าสาวแฟน ทีนี้เขาก็เลยแนะนำให้ให้น้องรู้จักกับจอยจ้ะนะ จอยก็รู้จัก เพื่อนน้องเนี่ยนะเพื่อนจอยคนเนี้ย ตั้งแต่นั้นมาเลยจ้ะจนถึงณปัจจุบันปัจจุบันนี้ก็สิบกว่าปีจ้ะประมาณสิบสามปีจ้ะสิบสามสิบสี่ปีอะนะ สิบ สิบก่อนสิบสี่ปีด้วยประมาณสิบห้าปีแล้วเพื่อนๆตั้งแต่ลูกเขายังไม่เกิดอะเนาะตั้งแต่เขาท้องอะ นั่นแหละ ก็รู้จักกันมาจ้ะก็สนิทกันนะ กินอยู่ด้วยกันเมื่อก่อนน้องเขาอยู่เนี่ยใกล้ๆจอยเนี่ยก็กินอยู่ด้วยกันจ้ะนะ ทีนี้นางก็ย้ายไปอยู่ที่นู่น พี่แอนดี้ <laughs> พี่แอนดี้
Yeah.
What you doing?
I'm off for a run.
ว่าจะไปวิ่ง Where you go running?
Grammar school.
Grammar school จะไปวิ่งที่โรงเรียนจ้ะ คิดว่าจอยคุยคนเดียวเป็นบ้าเพื่อนผัวก็ เออ เห็นจอยนั่งตรงเนี้ยเป็นบ้าแน่เลยเมียคุยคนเดียวเลยประมาณนี้เพื่อนไม่ใช่บ้าด้วย รู้เรื่องอยู่ จอยไม่ได้ว่ากินชากาแฟทุกวันนะกาแฟไม่ค่อยได้กินเลยจ้ะ ไม่ได้กินเลยเพื่อนๆ อันเนี้ยเดือนหนึ่งกินครั้งหนึ่งอะจ้ะชานะชาแบบเอาแบบจางๆหน่อยจ้ะนะ เนี่ยเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งอะจ้ะ ไม่ค่อยกิน จะสวยช่วงไหนรู้ไหม ผักจอยเนี่ยจะสวยช่วงหน้าร้อนเพื่อนๆมันจะเขียวเริ่มดอกไม้เยอะ มันได้เปลี่ยนธรรมชาติเนาะ จอยก็จะเอาร่มขึ้นละ เดะนั่งกันแดดมันร้อนนะเพื่อนๆนะถ้าเข้าร่มนี่มันเย็น อืม ปกปิดผิว ปกปิดผิวเดี๋ยวผิวจะคล้ำ <laughs> เป็นว่าตัวเองผิวขาวเนาะ เขาจิ้มกันอย่างนี้นะ จิ้มกัน มีอาลมอนด์จ้ะผสมอาลมอนด์ ค่ะ เงยดูพี่แอนดี้ทำไมอยู่เนี่ย จะไปวิ่งของเขา จอยก็ใส่รองเท้าน้องแอน เสื้อตัวนี้ไซส์แปดนะเพื่อนๆ ไซส์แปดจ้ะ ที่แรกจอยก็ตัวไซส์แปดแต่แต่มันดูใหญ่เนาะ จอยจะเอาร่มขึ้นก่อนเพื่อนๆร้อน โอ้ย นี่อย่างเงี้ยเพื่อนๆหน้ามืดเลยทีเนี้ย <laughs> นะเมื่อกี้หน้าสว่างนะมืดเลย ไม่ร้อนอ่ะอย่างเงี้ยแหละเพื่อนๆ น่าจะนะเพื่อนเพื่อนมาคุยเรื่องเพื่อนจอยดีกว่า เพื่อนจอยเขาก็โสดจ้ะโสดมาเป็น สิบกว่าสิบกว่าปีจ้ะนะ โสดไม่มีแฟนจ้ะไม่มีแฟนนางอยู่คนเดียวนางชอบอยู่คนเดียว อร่อยมาก มีอัลมอนด์มีกลิ่นอัลมอนด์แต่แอนดี้ไม่ชอบ เขาบอกว่ากลิ่นมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้ เมื่อเกือบเมื่อก่อนนะเพื่อนจอยก็ทำงานกับจอยเนี่ยจ้ะทำงานที่โรงเรียน ทีนี้นางย้ายไปอยู่หมู่บ้านใหม่ไงไปอยู่อีกเมืองนึง นางก็เลยไปได้ไปทำงานที่โรงงานจ้ะนะ ก็จะมีได้ชั่วโมงเยอะทำงานโรงงานก็จะได้ชั่วโมงเยอะจ้ะอยู่แถวบ้านจอยชั่วโมงไม่เยอะอย่างมากก็อย่างมากนะถ้าทำงานความสะอาดอะ มีมีแค่สี่ชั่วโมงจ้ะนะนอกจากว่าเขาจะมีโอให้ทำอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็ นอกจากคนป่วยอะเพื่อนคนเขาจะป่วยแล้วก็ขาดงานเงี้ย มันถึงจะได้ทำโอ ทีนี้ น้องเขาก็แบบค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอเนาะเพราะว่าต้องต้องเช่าบ้านอยู่อะไรเงี้ยก็ย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านนั้นจ้ะ ก็เลยได้งานก็หลายชั่วโมงอยู่นางทำอ่ะนางทำเป็นโรงงานแล้ว คือนางเป็นคนที่ว่า หนักเอาเบาสู้เพื่อนๆนะเป็นคนที่ว่าสู้กับสู้กับงาน ไม่เกี่ยงงานเขาให้ทำโอก็ทำจ้ะถ้าคนไหนขาด ขอให้นางไปทำนางก็ไปทำนะ นางเป็นคนสู้งาน ไม่ไม่ไม่เลือกงานนะจ๊ะนะอยู่ที่เนี่ยอย่าไปมัวเลือกงานนะเพื่อน จะอด จะอดตายจะถ้ามัวแต่เลือกงานเลือกงานอะ โอ้แดดดีเหลือเกินแล้วก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ